สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมบูม AUTO LIFT TECH นะครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาชม gadget สำหรับรถ Toyota hi ace นะครับผมสำหรับใครที่มีรถรุ่นนี้นะครับบอกเลยว่าฟังก์ชันพวกนี้ต้องมีในรถต้องมีเลยนะครับย้ำเลยครับว่าต้องมีนะครับไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับไปโอเคครับวันนี้เราก็มาอยู่ในรถแล้วนะครับออปชันแรกที่ต้องมีสำหรับ hi ace นะครับก็คือชุดจอ Android นะครับบวกกล้องรอบคันนะครับกล้องรอบคันเป็นยังไงนี่มาดูกัน นี่เป็นไงสุดยอดนะครับ อันนี้คือระบบกล้องรอบคันนะครับนะกล้องรอบทิศทางนะครับสำหรับใครที่ใช้รถรุ่นนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่ารถเขาเป็นรถคันใหญ่นะครับ เป็นรถตู้คันใหญ่นะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าสามารถดูได้รอบทิศทางนะครับ ตอนถอย นี่นะครับ จะมีภาพเป็นด้านหลังนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นภาพแบบสามมิติแบบนี้นะครับ นะครับ เมื่อถอยเสร็จนะครับขับอยู่นะครับหรือต้องการจะถอยจอดหรือเลี้ยวเข้าซอยนะครับ ต้องการจะดูรอบคันกดตรงนี้ได้เลย ดูมุมมองอื่นๆได้เลยนะครับ นี่นะฮะ โอ้โหเป็นไง โคตรล้ำนะครับ นี่ อย่างเท่นะครับอ่ะ นี่นะครับ สามารถดูได้ตอนขับนะครับ ก็ได้หรือจะถอยจอดหรือเข้าซองทุกอย่างสามารถดูได้หมดนะครับผมหลักๆก็คือจะมีตอนถอยนะครับ จะตัดอัตโนมัตินะครับ แบบนี้ นะครับ แล้วก็ในส่วนของจอ Android นะครับ อันนี้จะเป็นจอ 2K นะครับ ผมบอกเลยว่าให้ความชัดความละเอียดสูงมากนะครับ ฟังก์ชันครบๆนี่นะครับแอปพลิเคชันต่างๆ สามารถใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ เพียงแค่แชร์ hotspot จากมือถือหรือใส่ซิมอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลย นะครับนี่ดู YouTube สำหรับคันนี้นะครับ ต้องบอกกันว่าเดิมๆเนี่ยรถมานะครับเป็นพวงมาลัยเดิม ซึ่งไม่มีปุ่ม multifunction อะไรทั้งนั้น อันนี้ลูกค้านะครับขอเปลี่ยนเป็นพวงมาลัยนะครับของรถ Toyota Altis นะครับผมก็มีปุ่ม multifunction เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็สามารถต่อใช้งานได้ปกตินะครับ นี่เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เปลี่ยน track นะครับได้หมดนะครับสำหรับจอ Android ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าสามารถใช้งานเป็น CarPlay ก็ได้นะครับ เพียงแค่แชร์บลูทูธนะครับกับตัวจอกับมือถือนะครับ ก็สามารถใช้งาน CarPlay ได้เลยครับหรือจะเล่นในตัวเขาเองก็ได้นะครับ สามารถโหลดแอปอื่นๆเพิ่มเติมจาก Play Store ได้นะครับ มี Google Map นะครับหรืออยากจะเล่น 2 จอดู map ไปด้วยดู YouTube ไปด้วยก็ทำได้นะครับแบ่ง 2 หน้าจอนะครับง่ายๆแบบนี้เลย นะครับ ทำให้เดินทางได้อย่างปลอดภัยนะครับ รู้เส้นทางแล้วก็ได้ฟังเพลงไปด้วยนะครับครบๆเลยสำหรับจอตัวนี้นะครับ เพิ่มเติมในส่วนของพวงมาลัย multifunction นะครับคันนี้ลูกค้ายังเพิ่มเป็นระบบ Cruise Control นะครับผมสามารถล็อกความเร็วขณะวิ่งได้นะครับ เพียงแค่กด Cruise Control แล้วก็เซตความเร็วนะครับ จากนั้นกด Cancel นะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็สามารถใช้งาน Cruise Control ได้แล้วนะครับ และนอกจากจอ Android และกล้องรอบคันนะครับ คันนี้นะครับยังเพิ่มออปชันประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน ออปชันต่อไปนะครับที่รถคันนี้ต้องมีเลยนะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้านี่นะครับของเดิมเป็นประตูธรรมดานะ เวลาเราเปิดเราต้องใช้มือดึงนี่นะครับคันนี้เพิ่มเป็นออปชั่นประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ เปิดปิดจากด้านในก็ได้นะครับนี่เพิ่มสวิตช์ให้นะครับ แล้วก็ที่ control พวงมาลัยนะครับ ก็สามารถใช้งานเปิดปิดประตูสไลด์ได้นะครับ ตัวนี้ อย่างเฟี้ยวนะครับ ไม่ต้องดึงอีกแล้วนะครับ ใช้มือปิดเปิดแบบออโต้ได้เลยนอกจากประตูสไลด์นะครับคันนี้ยังเพิ่มออปชันประตูท้ายไฟฟ้าด้วยเดี๋ยวไปดูกันออปชันที่3นะครับออปชันประตูท้ายไฟฟ้านะครับนี่ไม่ต้องใช้มือยกอีกแล้วนะครับ เปิดปิดง่ายสะดวกนะครับ เพียงแค่ใช้ปลายนิ้วสัมผัสนะครับปลายนิ้วสัมผัสจริงๆผมไม่ได้โม้นะนี่ เวลาปิดนะครับ กดปิดจบเลยนะครับ ไม่ต้องใช้มือดึง ไม่ต้องใช้มืองัดนะครับผมเป็นออโต้นะครับ เปิดปิดจากรีโมทก็ได้นะตัวนี้นี่นะครับรีโมท ของเดิมรถนะครับ นี่สั่งเปิดปิดประตูท้ายไฟฟ้าได้เลยนะครับ นี่นะครับหรือจะเปิดปิดจากสวิตช์ด้านหน้าก็มีนะครับ สามารถกดเปิดปิดจากสวิตช์ด้านหน้าได้เลยนะครับ แล้วก็ยังมีฟังก์ชันออปชันนะครับ ตัวนี้เป็นการหนีบ นะครับเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานนะครับสำหรับประตูท้ายไฟฟ้านะครับ บอกเลยออปชันนี้ควรมีที่สุดแล้วนะครับสำหรับรถคันนี้ และนอกจากเปิดปิดจากมือเปิดเดิมนะครับสวิตช์ด้านหน้าแล้วก็ปุ่มด้านในนะครับ ตัวนี้ยังสามารถสั่งงานจากรีโมทได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ เปิดปิดได้จากระยะไกลเลยนะครับ ระยะรีโมทถึงแค่ไหนนะครับ สั่งกดเปิดจากรีโมทได้เลยนะครับ สะดวกมากๆนะคนผู้โดยสารนี่แทบไม่ต้องจับอะไรรถเลยนะครับ กดปิดก็สั่งปิดจากรีโมทแบบนี้ได้เลย นะครับ ง่ายมากๆ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจออปชันเสริมสำหรับ Toyota HiAce นะครับสามารถสอบถามมาที่ Facebook Fanpage นะครับ AUTO LIFT TECH หรือโทรมาที่เบอร์ของ AUTO LIFT TECH ได้ทุกเบอร์นะครับผมติดต่อได้เลยนะครับสามารถติดต่อแล้วมาเจอกันที่ AUTO LIFT TECH ครับ